สวัสดีค่ะนี่คิดดื้อสิพามาเบิงจอห์นเดียร์ค่ะ110แรง ตู้แอร์ เป็นไงคะ เอาหัวไป เอาจะว่าขึ้นไปเบิงเด้อ อุปกรณ์ข้างในนะครับนี่เลย เห็นไหมทุกคน เอาถือไปดิ สุดยอดบ่พี่น้องคุณน่ะเครื่องข้างใน โอ้ยคุยอยากได้นั่นน่ะ บอเขาสุดหรอ มานั่งให้ดูนะคะ ระบบเกียร์นะคะทุกคนจอห์นเดียร์110แรงได้หนึ่ง น่าใช้มากเลยค่ะ จะเบื้องข้างหน้ารูดพุ่นนะ อันนี้ข้างบน โอ้ยขับได้ สุดยอดเลยค่ะดูค่ะค่ะ พี่น้อง ขับหนีซะบ้อน โอเคค่ะจอห์นเดียร์นะคะ110แรง ไปจ้าบ๊ายบายขีดได้พังเมืองสมิงได้สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ